สรุปว่าตอนนี้ก็ประกอบตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาประกอบตู้กันนะครับ มันคือ2กล่องนี้ ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยกล่องหนึ่งจะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นโครงตู้มาให้นะ ซึ่งเราเนี่ยจะทำการแกะแล้วก็ดูคู่มือแล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันหลังประกอบเสร็จครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้อิเกียอันนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นตู้ที่แบ่งออกมาเป็น4ชั้นแบบนี้เลยนะครับ เห็นปะก็คือมีฐานด้านล่างนะครับ มีชั้นกระจก 1 2 3 ชั้น ก็คือแบ่งเป็น4ชั้นเนาะ แล้วก็ข้างบนนี้นะครับ จริงๆแล้วเขาอะทำรูมาให้เราสำหรับเอาสายไฟใส่เข้าไป แต่ตอนนี้ผมปิดอยู่นะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะแต่งไฟนะ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวผมอาจจะหาไฟ LED มาติดนะครับ แล้วก็วางกันดั้มข้างในนะ ก็คือเราสามารถแกะอันนี้ออกแล้วเอาสายไฟใส่เข้าไปได้ นะครับ แล้วก็จะมีรูตรงนี้ รูน็อตตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับยึดเพลทเหล็ก แล้วก็ยึดติดกับกำแพงนะครับ ถ้าเราต้องการจะติดกำแพงเนาะ เพื่อให้มันมั่นคงขึ้น คือโดยรวมเนี่ย เอาจริงนะการประกอบคนเดียวก็ถือว่าลำบากนิดนึงนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ดูเอียงๆยังไงไม่รู้อะ น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แต่ว่าลองเวียงๆดูแบบเปิดปิด ถ้าปิดไม่แรงมากก็คงไม่เป็นไรมั้งนะครับ ก็ตู้ละ1,000 กว่าบาทเองเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ คือมีเพื่อนบอกว่าเพื่อนของเพื่อนเนี่ยทำกระจกแตก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงแตก นะครับ แต่เวลาที่ติดเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ จะเห็นว่ามีขอบตรงนี้เห็นปะตัวที่ยึดกระจกตรงเนี้ย คือเราควรจะทำแบบ ควรจะมีคนช่วยนะครับ มันจะง่ายขึ้น เมื่อกี้ทำคนเดียวก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าโชคดีผ่านมาได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ยึดแม่เหล็กอะไรแบบนี้ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ อาจจะมีร่องข้างๆนิดหน่อยนะครับ เห็นรูนี้ปะ ร่องให้ฝุ่นเข้านิดหน่อย เราอาจจะหาอะไรมาปิดก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันฝุ่นมันจะได้เข้าน้อยที่สุด แต่ตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมเจออย่างหนึ่งเลยนะ ปัญหาหลักๆเลยคือ ขามันเว้ย ฐานด้านล่างมันไม่ค่อยเท่ากันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ยึดเหมือนแบบเราใช้ไขควงมือใช่ปะล่ะ แล้วก็มันไม่แน่นมากนะครับ ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคต ถ้าจะให้ดีก็คืออาจจะต้องเอาไปยึดกับกำแพงหรืออะไรแบบนี้ หรือเมนก็วางพิงมุม ก็น่าจะช่วยได้นะครับ ขนาดความสูงกับความกว้างก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดตู้ให้เรียบร้อยแล้วก็พามาให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเอาพวกไฟ LED เนี้ยนะครับไปติดใส่ในตู้ ซึ่งเวลาที่เราจะเอาไฟ LED เส้นนะครับไปใช้เนี่ยเราจะต้องดูโวลต์มันก่อนนะว่าโวลต์มันกี่โวลต์ อย่างเช่นอันนี้นะครับ มันจะเขียนเลยว่า DC 12 โวลต์ DC 12 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นหม้อแปลงของเราเนี่ย ก็จะต้องเป็นหม้อแปลง 12 โวลต์ด้วยเช่นกัน สังเกตจากตรงนี้นะ Output 12 โวลต์นะครับ ส่วนตัว 29 แอมป์ 29 แอมป์เนี่ยจะไว้บอกว่าเราสามารถใส่ไฟได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอเคมาที่นี้นะ ผมเนี่ยได้ทำการตัดไฟมาแล้ว 2 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมกะว่าจะวางไอ้อันเนี้ยเข้าไปในตู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาตัดไฟ LED นี้ให้ครบก่อน ตัดความยาวเท่าๆกันสัก 4 ชุดเนาะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะใช้ทั้งหมด 4 ชุด เวลาที่จะตัดไฟ LED นะครับ จะต้องดูด้วยนะว่าเขาจะมีระยะตัดให้ดูเห็นปะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ระยะตัดมันคือตรงนี้เห็นปะ ตรงทองแดง เอากรรไกรหรืออะไรก็ได้ตัด โอเค เรียบร้อย ถ้าเราตัดไม่ตรงระยะมันนะ สมมุติว่าเราไปตัดตรงอื่นเนี่ย ไฟเส้นนี้ก็จะเสียเลยนะครับ วงจรด้านหลังเนี่ย ตรงเนี้ย สมมติว่าผมตัดนี้ใช่ปะ ก็คือชุดนี้จะเสียไปนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดให้มันตรงแบบนี้ เมื่อกี้ผมไปนั่งตัดอันนี้มานะ วัดแล้วก็ตัดมา 4 อันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ง่ายมาก ไฟ LED เส้นนะครับ มันจะมีบอกว่าด้านไหนคือบวก ด้านไหนคือลบนะครับ เห็นในวงจรนี้ปะ บวกอยู่ด้านล่างนะครับ เท่ากับว่าสายไฟเส้นสีแดงของเราเนี่ยคือไฟบวก สายไฟเส้นสีดำคือไฟลบนะครับ ทีนี้เวลาที่เราเอาไปใส่ในหม้อแปลงใช่ปะ หม้อแปลงมันก็จะมีเขียนเลยว่า V บวกแล้วก็ V ลบนะครับ ส่วน L กับ N ตัวนี้คือไฟบ้านนะ ผมทำปลั๊กต่อไฟบ้านไว้แบบนี้นะครับ บอกเลยนะว่าเวลาที่ใช้งานเนี่ยห้ามไปโดนบริเวณนี้เด็ดขาด อย่าเอานิ้วไปโดนมันนะ อันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราควรจะต่อสายตรงบวกกับลบตรงนี้ออกมายาวๆนะครับ แล้วค่อย คือสมมติว่าหม้อแปลงผมจะวางข้างนอกใช่ไหม ผมก็ต่อสายไฟยาวๆออกมานะครับ แล้วก็เอาสายไฟเนี่ย วันนี้ผมจะใช้สายไฟชุดนี้ครับทุกคน จริงๆแล้วสายไฟชุดนี้ใช้กับไฟ LED ที่เป็นแบบหลายๆสีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเอาอันนี้มาใช้เพราะว่าผมมีชุดนี้แค่อันเดียว ผมไม่มีสายสีแดงดำนะ ก็จะเอาอันนี้เดินสายมาเรื่อยๆในตู้นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอเดินสายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีเนาะ นี่คือถ้าเป็นตู้เดิมๆแบบที่ไม่ได้ติดไฟไม่ได้เปิดไฟใช่ปะก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อวานก็คือผมเดินไฟ LED เพิ่มนะครับ คือตอนนี้ผมติดไฟไว้ด้านหน้าแบบนี้ใช่ปะถ้าจะให้ดีอะนะ มันควรจะมีแบบเขาเรียกว่าตัวฟิลเตอร์นะครับ มาปิดหลอด มันจะได้ไม่เห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้เนาะ แล้วก็อันเนี้ยคือผมไม่ได้ยึดอะไรนะ ผมก็เอาไอ้แท่งไฟเนี่ยวางเข้าไปเลย ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะให้มันคว่ำลงดีไหมอะไรแบบนี้ แต่ก็รู้สึกว่าก็แบบนี้แล้วกัน แล้วก็ให้มันเด่นๆที่ชั้นบนนะครับ ส่วนชั้นล่างๆลงมาก็ติดตั้งประมาณนี้เลย สรุปก็คือเอาไฟ LED พร้อมกับรางอะมาวางใส่ตรงช่องนี้ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วแค่ตู้เดิมๆก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าถ้าติดไฟเข้าไปด้วยมันก็ช่วยให้งาน เด่นขึ้นได้ ซึ่งไฟที่ผมทำก็แบบที่เมื่อวานเลย เอาไฟ LED ใช่ป่ะเดินสายแล้วก็มาใส่ในหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟหม้อแปลงมา แล้วก็มาเสียบ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคิดว่าน่าจะต้องเก็บพวกสายนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือสายด้านหลังรกมากนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าไฟมันเหลืองไปหน่อยวะ คือข้อดีของการที่เราเดินไฟแยกแบบเนี้ย ผมมี terminal ต่อไฟตรงนี้ใช่ไหม ข้อดีก็คือถ้าเราอยากเปลี่ยนไฟเราก็แค่แกะไฟนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยของ LED อะมาต่อเข้าตรง terminal เลยก็จบ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้นะในราคาแบบไม่กี่บาทนะครับ 2-3 พัน โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย